ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองนะคะ เล่าเรื่องง่ายๆสไตล์เจ๊กุ้งนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาเล่า ห้า อาหารบำรุงปอดนะคะ ห้า อาหารบำรุงปอดนะคะ ต้องรีบไปหามาทานด่วนเลยนะคะ รีบไปหามาทานด่วนเลยนะคะ ห้า อาหารบำรุงปอดมีอะไรบ้างนะคะ ตามเจ๊กุ้งไปดูเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ขิงค่ะ ในขิงนะคะ มีสารจิงเกอรอนนะคะ สารจิงเกอรอนเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ สามารถต้านอาการอักเสบของร่างกายได้เป็นอย่างดีนะคะ ขิงเขายังมีสรรพคุณนะคะ ช่วยขับเสมหะด้วยนะคะ ลดอาการอักเสบของร่างกายนะคะ ถ้าจะทานขิงเจ๊กุ้งแนะนำให้เป็นขิงสดนะคะ เราก็นำมาหั่นหั่นหั่นนะคะ แล้วนำไปต้ม โดยไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยจะเป็นขิงซองนะคะ ก็ขอให้เป็นขิงซองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ ขิงนี่นะคะ ก็เป็นสารที่บำรุงปอดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รีบไปหามาทานกันนะคะ ตัวแรกก็คือขิงค่ะ ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือหอมหัวใหญ่ค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ในหอมหัวใหญ่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เขาสามารถชะล้างสารพิษในปอดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สามารถชะล้างสารพิษในปอดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แนะนำนะคะ แนะนำให้ทานสัปดาห์ละ หนึ่งถึงเจ็ด หัวนะคะ ทานสัปดาห์ละ หนึ่งถึงเจ็ด หัวนะคะ สามารถชะล้างสารพิษในปอดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ตัวที่สองคือหอมหัวใหญ่ค่ะ ตัวที่สามแล้วนะคะ ตัวที่สามก็คือขมิ้นชันค่ะ ขมิ้นชันนะคะ ขมิ้นชันเนี่ยค่ะ เขามีฤทธิ์ขับลมนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และยังสามารถลดสารพิษนะคะ ลดอาการอักเสบในปอดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และยังรักษาแผลในกระเพาะอาหารด้วยนะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆนะคะ ขมิ้นชันนะคะ แต่ว่ามีฤทธิ์เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ เวลาทานก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ นะคะ ตัวที่สามก็คือขมิ้นชันค่ะ ตัวที่สี่นะคะ มาถึงตัวที่สี่แล้วค่ะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิลนะคะ ยิ่งสีเข้มยิ่งมีประโยชน์เยอะนะคะ แอปเปิลนะคะ ถ้าเป็นแดงก็แดงเข้ม ถ้าเป็นเขียวก็เขียวเข้มนะคะ ในแอปเปิลมีวิตามินซี วิตามินอีนะคะ เบต้าแคโรทีนค่ะ แล้วมีเคอร์ซิทีนเนี่ยนะคะ ช่วยบำรุงปอดให้แข็งแรงค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะ แอปเปิลนะคะ ยิ่งสีเข้มยิ่งดีนะคะ ไม่ว่าจะแดงเข้มหรือเขียวเข้มนะคะ ลองเลือกมาทานกันดูนะคะ มีวิตามินซี วิตามินอีสูงนะคะ มีเบต้าแคโรทีนด้วยค่ะ สามารถนะคะบำรุงปอดให้แข็งแรงเลยค่ะนะคะ ตัวที่สี่ก็คือแอปเปิลค่ะ เดี๋ยวมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวสุดท้ายก็คือกระเทียมค่ะ กระเทียมนะคะ สามารถต้านอาการอักเสบของปอดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ บำรุงปอดแก้ไอนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แก้หอบได้ด้วยนะคะ กระเทียมเนี่ยค่ะ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายนะคะนะคะ สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วยนะคะ กระเทียมเนี่ยค่ะนะคะ แนะนำให้เป็นกระเทียมสดนะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมแก่จะได้ประโยชน์มากกว่ากระเทียมอ่อนนะคะ เรานำมาแกะออกแล้วก็ทุบโป๊ะลงไปอย่างนี้นะคะ น้ำมันหอมของเขาก็จะออกมานะคะ แนะนำให้เป็นกระเทียมสดนะคะ และเป็นกระเทียมแก่นะคะ จะได้ประโยชน์มากจริงๆค่ะ ตัวสุดท้ายคือกระเทียมนะคะ รีบหามาทานด่วนเลยนะคะ รีบหามาทานด่วนนะคะ อาหารห้าตัวนะคะ บำรุงปอดนะคะ รีบหามาทานด่วนเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋ารีบหามาทานด่วนเลยนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ เรื่องเล่าสไตล์เจ๊กุ้งจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ